สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมานำเสนอแพ็กเกจ ตัวใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นดูดข้อเหวี่ยงเข้าแคร้งเครื่องครับ จะเป็นตัวใหม่นะครับ ที่จะมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมานะครับ ของทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เครื่องมือดูดข้อเหวี่ยงเข้าแคร้งเครื่องนะครับ ในชุดจะมี ตัวดูดข้อเหวี่ยง แล้วก็ ตัวรองแบบกลม แล้วก็ตัวรองแบบยาวนะครับ แผ่นรองยาวนะครับ แล้วก็เกลียวเร่ง อันนี้จะเป็นเกลียวเร่ง แล้วก็ จะมีอะแดปเตอร์ 4 ตัวนะครับ อะแดปเตอร์ที่ต่อกับแขนข้อเหวี่ยง แล้วก็ต่อกับ เกลียวเร่งนะครับ จะมีเบอร์ M10 คูณ 1.25 นี่ใช้กับเวฟ100ฝั่งจานไฟนะครับ แล้วก็ M12 คูณ 1.25 นะครับ M12 คูณ 1.25 อันนี้จะใช้กับเวฟฝั่งจานไฟของเวฟ โซนิก มิโอ โน โนโว CBR KR แดดพวกนี้นะครับ แล้วก็ M14 คูณ 1.0 นี่จะใช้ฝั่งคลัตช์นะครับ พวก Sonic KR CBR เทน่าพวกนี้นะครับ M14 คูณ 1.0 แล้วก็ M14 คูณ 1.5 นี่จะใช้กับ PCX นะครับ อันนี้จะเป็นชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่จะมีตัวแผ่นยาวด้วยนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ชุดเก่าเรา จะไม่มีแผ่นตัวนี้นะครับ เชิญชิ้นงานนี่จะเป็นเหล็กอย่างดีนะครับ เป็นเหล็กอย่างดีนะครับ ไม่ใช่เหล็กหล่อนะครับ เป็นเหล็กเหนียวอย่างดีเลยนะครับ เงาสีเงาสวยงามนะครับ แล้วก็ในชุดจะเป็นแพ็กเกจอย่างเงี้ยครับ ใส่เป็นแพ็กเกจในชุดในกล่องอย่างนี้นะครับ ชุดข้อเหวี่ยง ส่วนช่องทางการติดต่อทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool ตามนี้นะครับ แล้วก็พวกเครื่องมือพิเศษต่างๆ พวกแบบจับ ปาดฝาสูบ แบบจับฝาสูบทำวาล์วแกนปาดบ่า แบบจับฝาเบ้าฝาสูบ แล้วก็ดูดจานไฟระดับน้ำ แกนปาดรถยนต์ รถทางการเกษตร รถมอเตอร์ไซค์ มีหลายอย่างครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ หรือสั่งทำก็ได้นะครับ